สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการทำเก้าอี้พับแบบง่ายๆนะผมสไตล์ช่างกดนะครับผมว่าทำยังไงแล้วก็นี่นะผมทำให้พี่คนนี้ดูด้วยนะผมว่าทำยังไงนะผมยังไงก็ไปดูกันเลยครับผม ก็ครับผมอุปกรณ์ก็มีนี่นะผมเหล็กกล่องนะผมอันนี้เป็นเหล็กเก้าอี้ โต๊ะพับที่เราเคยทำไปแล้วนะครับผมก็อันนี้มันไม่ได้ใช้นะผมเราก็จะมาทำเก้าอี้ให้ดูนะผมก็นี่เหล็กนะครับผมใช้สี่เส้นแบบนี้นะผมในความยาวที่ยี่สิบเก้าเซนนะผมแล้วก็แบ่งครึ่งเจาะรูนะผมใช้น็อตร้อยแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีเหล็กอีกสองชิ้นนะผมยาวสิบแปดเซนนะครับผมสองชิ้น แล้วก็มีไม้อัดหนึ่งแผ่นแล้วก็มีน็อต แบบนี้อีกสองตัวนะครับผมอันนี้เป็นสองหุ่นนะครับผม เดี๋ยวก็มาดูวิธีทำกันต่อเลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการเจาะนะครับผม เจาะรอยยึดกลางแบบนี้แล้วนะครับผมนี่นะครับผม มันจะทำการเจาะนะครับผมเจาะ สองฝั่งนะครับผมเจาะแค่สองฝั่งนี้นะ นี่นะครับผมเจาะแค่ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับผมจะมาให้ดู แล้วก็ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับผมเจาะให้ตรงกันแล้วก็ทำการร้อยน็อตนะครับผม นี่นะผมก็ถ้าไม่อยากให้มันพลาดนะผมนี่เราเจาะตัวแรกเลยนะครับมันจะได้เป็นรูนะครับผมก็ทำการเจาะเลย นี่จะได้เป็นรูแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นค่อยมาเจาะนะครับ เหมือนกับเรา mark นะครับผม ก็อันนี้นะผมหลังจากที่ทำการนำดอกเล็กเจาะเสร็จนะครับผมก็จะขยายรูด้วยดอกสว่านเจดีนะครับผม พอเราเจาะเสร็จปุ๊บนะผมก็ลองเอาน็อตมาโอเคนะผมถ้าน็อตเข้าได้ก็พอนะครับผม ครับผมก็หลังที่ทำการเจาะนะผมควานรูเสร็จนะครับผมนี่มันจะมีนอกในแบบนี้นะผมดูดีๆนะผมเวลานั้นก็ ทำการนะผมง้างอันนี้ขึ้นมานะครับผมนี่ประกบเข้าไปแบบนี้แล้วก็สอดน็อตเข้าไป นี่นะครับผม นี่นะครับผม จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมพอเราทำการเจาะร้อยน็อตเสร็จนะครับผมก็ทำการตัดนะครับผมตัดให้เสมอแบบนี้เดี๋ยวเราจะแต้มนะครับผมแล้วก็เจียให้เรียบนะครับผมเวลานั้นมันจะพับนะครับผมไม่ติดแบบนี้นะครับผมเรียบแบบนี้ ทำทั้งสองข้างเลยนะครับผมแบบนี้นะ นี่ครับผมก็ทำการ ตัดเลยให้ขาดเลยนะผมแล้วก็เดี๋ยวเชื่อมนะครับผมเชื่อมแบบไหนเชื่อมแบบนี้นะผมเชื่อมแค่ ล็อกหัวน็อตให้อยู่นะผม
ไม่ให้มันหลุดเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็เจียให้เรียบนะครับผม ถ้าเราร้อยน็อตตัวเมียเนี่ยมันจะติดนะครับผมเราจะพับไม่ได้
อืม
แต่ทั้งสองฝั่งสองตัวเลยนะครับผมว่าเวลานั้นนะเดี๋ยวเราจะได้มาเจียพร้อมกันนะครับผมนี่แบบนี้ เวลาเจียนะผมเจียให้เรียบเลยนะผมเจียแค่เสมอเหล็กนะผมไม่ได้เจียจนขาดนะผมเจียแค่ให้รอยเชื่อมเนี่ยเสมอเป็นเนื้อเดียวกับเหล็กนะผมเวลาพับจะไม่ติดแบบนี้นะผมเนี่ยเวลาเจียแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมเนี่ยเห็นไหม พอเวลาพับปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมเนี่ย นี่เห็นไหมครับผม หลังจากนั้นนะผมก็จะไปทำการนะผมตัดไม้ที่จะมายึดกับขาเหล็กตัวนี้นะผมก็ ความกว้างของไม้ผมใช้แค่สิบแปดเซนกับยี่สิบเก้าเซนนะผม จากที่ทำการตัดไม้เสร็จนะผมผมก็จะทำการใช้นะผมแม็กซีนนะผมแบบนี้นะผมในการช่วยเก็บงานหรือเก็บขอบนะผมให้สวยงามนะผมแบบนี้นะครับผม นี่แปะไปนะครับผม
ถ้าไม่งั้นก็ทำการขัดก็ได้ใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้คือ มันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมแบบนี้
อืม
นี่นะผมแปะเสร็จก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยสวยๆนะครับผมมันก็จะเป็นขอบ ที่เก้าอี้นั่งนะครับผมก็จะเทไปอีกแบบหนึ่งนะผมหลังจากนั้นก็นี่ทาบแบบนี้นะผม ครับผมก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการทาบนะผมแล้วผมก็จะใช้ สว่านนะผมในการเจาะนำรูเหล็กไม้นะครับผมยึดติดนะผมสามรูนะครับผมแบบนี้ หลังจากนั้นนะผมผมจะใช้เป็นสกรูหัวพีนะผมปลายสว่านหรือว่าหัวพียิงเหล็กนะผมยิงนะผม นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมที่เลือกใช้วันนี้ นะครับผม ไม่ใช่ว่าเลือกใช้หรอกเพราะมันมีอย่างนี้เราจะไม่ได้ไม่ต้องซื้อนะผมเป็นแบบนี้นะผมนี่ แล้วก็ ต่อทำความสะอาดนิดนึงนะครับผมแล้วก็เตรียมยิงนะครับผม หัวเสร็จนะครับผมอย่าเพิ่งยิงกลางนะผมยิงท้ายก่อนนะครับผม แล้วก็มายิงกลางนะครับ นี่ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผม อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำการทาบเหมือนกันครับ นี่นะครับผมทาบแล้วก็เจาะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทำการยิงน็อตนะครับ จากที่ทำการยิงไม้เสร็จนะผมทำการเอาหินเจียนะผมปาดหลบ สองข้างเลยนะผมปาดหลบเวลาเราพับนะผมสัตว์หลังจากนั้นนะผมก็นี่ตัดเหล็กนะผม ใส่ตรงนี้นะผมให้พอดีนะผม นี่แบบนี้นะครับผม หลังจากทำการตัดเหล็กเสร็จนะผมก็ทำการเชื่อมเลยนะครับผมเชื่อมติด นะครับผม ครับผมหลังจากที่ทำการเชื่อมเสร็จนะครับผมแบบลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็ทำการโยกมานะผมนี่นะครับผม เป็นแบบนี้ นี่นะครับผม ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่โยกเพื่ออะไรนะครับผมนี่นะครับผมจะใช้เหล็กฉากนะครับผม เหล็กฉากทำการเจาะรูนะครับผมแบบนี้ นี่นะครับผม เพื่ออะไรนะผมเอาไว้เป็นตัวค้ำนะผมอันนี้คือทำแบบง่ายๆเลยนะผมได้เหล็กฉากเจาะรูมาครับผมแล้วก็ไว้กึ่งกลางนะผมเจาะยิงลงไปเลยนะผม สองตัวนะครับ แล้วก็โผล่มาเนี่ยทำการใช้หินเจียนะผมปาดตัดออกไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมเก้าอี้ปิกนิกนะผมแบบเล็กๆเลยนี่เห็นไหม นี่ครับผมก็เวลากางก็ง่ายๆครับผมนี่กาง ครับ อ่าไงครับผมผมนี่นะผมเสร็จแล้วนะผมสำหรับเก้าอี้ปิกนิกนะผมทำให้ดูแล้วนะผมก็ทำง่ายๆนะผมนี่จากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านด้วยนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบเก้าอี้ปิกนิกแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่าง DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ